ยำปลาดุกฟูถั่วกรอบครับผม นี่ครับ โอเคครับผม นี่น้ำจิ้มนะครับ อืมแล้วก็นี่ ถั่วกรอบครับผม ครับผม อืม มือเดียวซะด้วย ครับผมสักครู่นะครับนี่ครับ ดูฟูครับผม นี่ครับผมอาจจะมือสั่นหน่อยขออภัยด้วยกันเนาะเพราะว่าไม่มีขาตั้งกล้องนะครับผม นี่ครับปลาดุกฟูครับผม มือนี้ขอโทษด้วยกันเนาะ ครับผมมือเดียวนะครับเนี่ยอีกมือหนึ่งนี่จับ โทรศัพท์เนาะ ก็เลยมีโอกาสจะทุลักทุเลหน่อย นี่ครับ น้ำจิ้มครับ ครับผมนี่ครับ ฟูครับผม ครับผม <coughs> มือสั่นขอไปด้วยกันเนาะอาจจะวินหัวหน่อยก็ขอไปด้วยเนาะ